สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง การแบ่งบทบาท ในการเทรดของเราครับ โหมดหัวหน้ากับโหมดลูกจ้างในการเทรดนั้นมันเป็นยังไงนะฮะผมได้ไอเดียมาจาก เป็นบทความของคุณยูมินะฮะ ซามูไรปิ๊บ358นะครับ ดีนะฮะผมค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบ mindset ของเขานะวิธีคิดเขานั้นน่าสนใจมากแล้วก็ น่าจะเหมาะสำหรับนักเทรดหรือว่าการเทรดยุคสมัยนี้นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ Boss Mode and Employee Mode ในการเทรดนั้น มันคืออะไรกันแน่ฮะเธอบอกว่านะ ในบทความนี้เธอบอกว่าการทำงานนักเทรดนั้นแบ่งออกเป็น2โหมดนะครับ คือโหมดหัวหน้า Boss Mode กับโหมดลูกจ้างครับ Employee Mode เธอเคยเขียนเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ อธิบายผ่านบทความนี้ในแบบที่ ละเอียดให้เราเข้าใจง่ายขึ้นครับก็บอกว่า โหมดหัวหน้าคืออะไรครับ โหมดเนี้ยคุณจะสร้างกลยุทธ์ และใช้ข้อมูลระยะยาวแล้วก็สถิติ รวมถึงการทดลองและปรับปรุงให้เป็นกฎชัดเจนครับ งานโหมดหัวหน้านั้นประกอบด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับตลาด Backtest แล้วก็ forward testing ครับเพื่อให้มั่นใจว่ากลยุทธ์นั้นมีความได้เปรียบอยู่เสมอครับนี่ฮะ Boss Mode นั้น เป็นกลยุทธ์ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้เรานั้น มั่นใจครับว่ากลยุทธ์ ต้องมีความได้เปรียบอยู่เสมอครับ เปรียบเทียบการเทรดคือเปรียบเทียบการใช้ชีวิตและการค้าคือว่า คุณต้องวางกลยุทธ์ยังไงก็ตามให้คุณได้กำไรอย่างสม่ำเสมอครับ ความได้เปรียบในการเทรดก็คือการได้กำไรสม่ำเสมอนั่นเองฮะ Boss Mode นะ โฟกัสที่ ปรับแต่งกลยุทธ์ ให้ได้กำไรสม่ำเสมอครับ โหมดลูกจ้างล่ะคืออะไรครับโหมดลูกจ้างคือเราต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้า อย่างเคร่งครัดครับ ทำตามกฎ ที่หัวหน้าวางแผนไว้ครับ โดยไม่ต้องมีการบิดพลิ้วทั้งสิ้นครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลย หัวหน้าสั่งไง ทำตามกฎอย่างนั้นครับ เป็นหน้าที่ เดียวกันกับลูกจ้างครับที่ทำงานในบริษัทครับ คุณไม่ต้องกังวลนะว่ายอดขายวันนี้จะดีหรือเปล่าไม่กังวลครับ คุณไม่ควรพยายามเปลี่ยนแปลงแผนการ หรือเสี่ยงเพิ่มเติมครับไม่ต้องใจครับคุณแค่อะไรครับ ทำตามแผนและกฎ ที่ หัวหน้าสั่งก็พอครับนี่ฮะ มี2โหมดนะครับ อีกทีนะครับโหมดหัวหน้าคือการวางแผนครับ โหมดหัวหน้าหรือ Boss Mode นั้น เรื่องราวของกลยุทธ์ การวางแผนครับนะฮะ โหมดลูกจ้างคืออะไรครับการทำตามแผนที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดครับ แต่ ปัญหาคือว่า งานทั้งสองโหมดเนี้ยอยู่ในตัวนักเทรดคนเดียวครับ เนี่ยสำคัญครับสำคัญ ในฐานะนักเทรดคนเดียวครับคนหนึ่งนะ คุณต้องทำงาน2โหมดเนี่ย ต้องทำทั้ง2โหมดนะแต่ คุณยูมิบอกว่านะ คุณไม่ควรทำพร้อมกันครับ เช่น การวางแผนและทดสอบกลยุทธ์นั้น ควรทำ หลังเวลาการเทรดครับพูดง่ายๆคือ โหมดบอสเนี่ยนะ คุณควรทำหลังเวลาการเทรดครับ ไม่ใช่ระหว่างการเทรดจริงนะ ระหว่างเวลาเทรดจริงนั้น ควรเป็นโหมดลูกจ้างครับ เพราะว่าโหมดลูกจ้างนั้น เป็นการทำตามกฎอย่างเคร่งครัดไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามครับนี่ครับ เราเป็นนักเทรดคนเดียวนะครับต้องทำ2โหมด ทั้ง2โหมดครับแต่ว่า คุณยูมิบอกว่าคุณไม่ควรทำพร้อมกันครับ Boss Mode นั้นการวางแผนและทดสอบกลยุทธ์นั้นทำหลังเวลาเทรดครับ ส่วน Employee Mode หรือโหมดลูกจ้างนั้นควร ทำในระหว่างการเทรดจริงเพราะว่า เป็นแค่การทำตามคำสั่ง และตามแผนเท่านั้นครับผมว่าประเด็นนี้ดีนะ มันทำให้เรา รู้ว่า เราควรทำอะไร แล้วก็ทำให้เราสามารถแยกแยะหรือว่า label แล้วเรื่องนี้ควรทำเวลาไหน เรื่องนี้ควรทำแบบไหนผมว่าประเด็นนี้คุณยูมิทำให้ดีนะชื่นชมนะ เหตุผลที่คุณต้องแยก2โหมดครับ ทำไมต้องแยกครับ เธอบอกว่าถ้าคุณไม่แยกโหมดนี้ออกจากกันนะ เป็นเรื่องยากมากที่จะ รักษาวินัยนะครับนี่ฮะเรื่องของวินัยเนี่ยหลายคนมีปัญหานะครับทำตามไม่ได้เนี่ยผมว่าประเด็นเนี่ย คุณยูมิเปิดเผยนะ ผมว่าน่าสนใจนะนายทำให้คุณนั้นได้ไอเดียเอาไปคิดต่อนะเนี่ย คุณต้องแยกโหมดตัวเองนะ ว่า คุณมี2โหมดด้วยกันโหมด Boss กับโหมด Employee นะ ถ้าคุณแยกออกปั๊บเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าคุณแยกชัดเจนว่างาน Boss นะ ทำหลังเวลาเทรด งาน Employee เนี่ยทำระหว่างการเทรดปั๊บเนี่ย คุณจะสามารถรักษาวินัยได้ครับ ถ้าคุณแยกแยะได้ออกนะ ว่า โหมด Boss เนี่ยคือการวางกลยุทธ์การวางแผนเนี่ย การ backtest เนี่ยอยู่หลังเวลาเทรด ส่วนโหมด Employee เนี่ยคือการทำตามแผนเท่านั้นเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการปรับกลยุทธ์เนี่ย ถ้าแยกแยะชัดเจนนะวินัยเกิดครับวินัยเกิดนะ แต่ถ้าคุณแยกแยะไม่ได้นะครับคุณทำพร้อมกันนัวเนียนัวเนียนะ คุณจะถูกล่อลวงให้ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาครับซึ่ง ทำให้อะไรครับความสม่ำเสมอหายไปครับ แม้แต่ระบบเทรดที่ดีที่สุดเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงช่วงการขาดทุน หรือ drawdown ได้ครับนี่ฮะ เพราะว่ามันเกิดจากความผันผวนและ การสุ่มครับที่ เราจัดการมันไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ผมขยายความแล้วกันนะคือถ้าคุณพยายามที่จะ ปรับปรุงกลยุทธ์ในระหว่างการเทรดตลอดเวลานะทุกครั้งที่เกิดการขาดทุนนะ พังครับ ตีกันฮะวินัยไม่มีครับ ดังนั้นวิธีการครับ ช่วงเวลาการเทรดนั้นอยู่ใน employee mode อย่างเดียวครับทำตามแผนอย่างเดียวนะฮะ ทำตามแผนอย่างเดียวทำตามกฎอย่างเดียวครับพอครับนะฮะอย่าพยายามเปลี่ยนมัน อย่าพยายามเปลี่ยน กลยุทธ์กลางศึก คำนี้นะมีครับ อย่าเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกประมาณนี้นะคืออย่าพยายามทำอะไรที่มันแบบว่า มันไม่มี มันทำให้กระบวนการเสียครับ แค่ทำตามกฎ ให้ได้ก็พอครับระหว่างการเทรดนะ พอจบการเทรดแล้วค่อยไป ทำงานในเรื่องของการวางกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอะไรก็ตามครับแบบนี้ วินัยจะเกิดง่ายกว่าครับ ถึงกระนั้นนะฮะประเด็นเนี้ย มันมีสิ่งหนึ่งมาเกี่ยวข้องคือว่า ความเชื่อมั่นในระบบครับ คุณจะมีวินัยได้นะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในระบบฮะ ถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นระบบนะวินัยไม่เกิดนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้การจะมีวินัยได้นะ ต้องเชื่อมั่นในบอสครับ เรื่องของกลยุทธ์เรื่องของแผน เรื่องของกฎครับต้องเชื่อมั่นครับถ้าคุณเชื่อมั่นปั๊บเนี่ยวินัยมีอย่าง มั่นคงแน่นอนครับ คุณยังเป็นจะต้องแข็งแกร่ง รู้ว่า ช่วงไหน ควรใช้โหมดไหนฮะช่วงไหนควรใช้โหมดไหน แล้วคุณจะ โฟกัสถูกจุดแล้วความแข็งแกร่งจะเกิดครับนี่ฮะคุณยูมิได้ ชี้นำได้ดีมากเลยนะฮะ การมาให้ดีในโหมดลูกจ้างนั้น ขึ้นอยู่กับ ความไว้วางใจในโหมดหัวหน้าครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นหัวหน้า คุณจำเป็นจะต้องอะไรครับ มีความละเอียดนะฮะ คุณต้องมั่นใจในระบบตัวเองครับนะฮะ ต้องละเอียด มั่นใจ ในระบบตัวเองครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะ แน่นอนครับลูกจ้างก็ไม่สามารถเชื่อมั่นได้ครับงั้นเนี่ยคุณต้อง เตรียมระบบ ให้พร้อมที่สุดในโหมดหัวหน้าครับแล้วก็ พอคุณเปลี่ยนไปอยู่ในโหมดลูกจ้างในเวลาเทรดนั้น คุณจะทำตามกฎได้อย่างไม่ลังเลครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่คุณยูมิพยายามที่จะนำเสนอประเด็นนี้ผมว่า มีเหตุผลนะ ช่วยเรานะฮะ ถ้าเราแยกโหมดหัวหน้าและลูกจ้างได้นะครับ ทำให้เราสามารถรักษาความสม่ำเสมอในการเทรดได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับ จะมีผลต่อวินัยนะฮะ แล้วก็ความมั่นใจในการเทรดครับนี่ฮะประเด็นเนี้ย น่าสนใจลองคิดต่อดูนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ